สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารม <laughs> วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมื้อนี้เซลกามาตีเทิร์นรถนะครับ กับเซลอุ่มนะครับ ลูกค้าเซลอุ่มละนะครับ แต่ว่ามานํกัน <laughs> ก็เลยทายให้เบิ่งนะครับอ้ายเพิ่นอยากเทิร์นเป็น แอล ซี ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี นะครับปัดที่นี่ <laughs> เดิมเป็น แอล ซี ศูนย์ หนึ่ง แปด ดี ที นะครับ กะสภาพกับประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งนะครับ ราคากำลังรออยู่เพิ่นบ่ทันได้แจ้งมานะครับรถก็สวยอยู่นะครับ เดิมๆยางเหียนเนี่ยเพราะว่ายางมาแต่พร้อมรถยางหนายางหนานี่สิคู่หนึงสิใส่เฉลี่ยอยู่แล้ว สองพัน กว่าชั่ว สองพัน กว่าชั่วโมงนะครับ ไปหา สามพัน นี่แหละมันก็สิเบิดพอดีเหียนๆผ่านพวดเป็น สองสองห้า e Pro นะครับ ของตาสร้าง สองสองห้า e Pro นะครับ <coughs> ไฟถ่ายสมบูรณ์แบบบ่มีแตกนะครับ สปอตไลท์ยังอยู่นะครับกรอบป้ายแล้วหันขึ้นเทิงเลยมาตรฐาน <laughs> อ่ามีใหม่พร้อมแล้ววะ
ผมไปมีไม้พร้อมเด้ นี่เขาให้มาสองอันเด้
นี่นะครับ
ไฟติดเบิดบ่มีขาดจักหม้อง
ซีลล้อหลังหัวแล้วข้างหนึ่งข้างหนึ่งบ้านหัว อาจจะหัวข้างแลนลงหล่องบ่นี่ <laughs> ครับมาตรฐานจุ่มนั้นเดิมๆเบิดนะครับ มีหยอดน้ำมันเนี่ยธรรมดา
บ่หยอดนี่ใช้งานบ่ได้โดนได้เลย
นี่นะครับ
งานหยอดคู่มือ
เบิ่งชั่วโมง สามพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าจุดสอง ชั่วโมงนะครับ เมื่อกี้เซลกาล่องสตาร์ทเบิ่งกันละนิ่ง เครื่องเดิมๆครับบ่เคยแกะอ่ามีเปลี่ยนลูกหมากเนี่ยเล็กน้อยครับล้อเดิมยางเดิม เดี๋ยวสิเปิดเครื่องให้เบิ่งนะครับ หน้ากากเราก็มีเด้ <laughs> ซื้อไม่นี่ซื้อแยกเฉพาะหน้ากากอยู่ประมาณห้าพันมั้งครับเพิ่นเขามาถามอยู่บางอาทิตย์บางหันลูกหมากคันนี้ยังเดิมข้างนี้ยังเดิมอยู่นะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนปีใด <laughs> สามสิบเดือนสิบสองปีหกศูนย์เช็คเบิ่งแล้วบ่มีน้ำดันน้ำหยังนะครับ เครื่องสะอาดบ่เคยเปิดแล้วต่อทอสิ่งเลย
ใส่รถบ่มักซ่อมนะ
<laughs> เห็นไหมครับ เดี๋ยวสิติดเครื่องให้ฟัง เดี๋ยวล็อกขออนุญาตล็อกคลัตช์นะครับ
บ่มีไงได้
อืมเช็คเกียร์ก่อนยานบ่ว่างนะครับเดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังเสียงแป๊ก เสียงแบบนิ่มเลย เห็นไหมครับ รอบเครื่องขึ้นปกติบ่มีหยังขาดนะครับ เดี๋ยวถาฟังราคาอยู่นะครับราคาเพิ่นว่าได้แจ้งมา อ่าเห็นว่าได้พอสี่แสนบ่ว่าจะมีโรตารี่นะครับ แต่บ่แม่นของตาสร้าง บ่เคยแกะนะครับเครื่องเดิมๆ ปั๊มน้ำก็บ่ทันได้เปลี่ยน สิมีแต่ซีลล้อหลังเท่านั้นแหละครับหัว ครับกองของแท้เบิด ของแท้เบิด ได้ มาทานวะ เดิมๆเบิดครับ สุดคอนโทรลคนยัง <laughs> อ้ายเป็นเจ้าของรถ
มันเป็นย่องรถตัวของไงก็ดีดีเลย
หนักเห็นบ่
ก็ยอมรับว่าดีอยู่
ดีลีแล้ววะ
โอ้มันขึ้นอยู่กับคนใส่มันมีคนใส่
นะ เห็นบ่เราอยากได้ไม้ซื้อครับเราอยากได้ไม้เราอยากได้ เอส พี คือหมู่ เราอยากได้ เอส พี
เป็นเหล็กเป็นไม้นี่แม่
เนี่ยอยากได้เท่าใดครับตั้งราคาไว้หรอบ่
ไอ้
พี่คิดในใจไว้หรอบ่อยากได้เท่าใด
ห่วยเรื่องเสนอมาก่อนแล้ว
เนี่ย <laughs> เดี๋ยวรอราคาสักครู่ผมไปถ่ายลอตเตอรี่ให้เบิ่งก่อน
โอ้ยก็ธรรมดาแล้วผู้ไป
เดี๋ยวไล่ได้ยังดีเลยเนาะ <laughs> เป็นดีที่นะครับของเพิ่นเพิ่นอยากได้ เอส พี สี่สิบคือเก่านี่ละ นี่ครับแต่ว่าลอตเตอรี่บ่แม่นของตาสั่งเป็นของเอียงนี่ อ่านกับหัวบ่ได้เด้อบัดนี้ อ่านว่าหยังวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นของ น้ำชัยน้ำชัยอะไร คล้ายๆของสยามอิมพลีเมนต์นะครับแต่ว่าหัวเกียร์คนละแบบ เมตรหกน่าจะเมตรหกสิบห้าคือกัน บ่อ่าเมตรหกสิบห้ากันครับ นี่ละ นะครับประมาณนี้ รอราคาจากหัวหน้าเพิ่นอยู่นะครับหัวหน้าเพิ่นประเมินอยู่อีกบ้านหนึงเป็นผู้เงินกันทะลักคือกัน อันนี้อยู่ บ้านอิหยังก่อนล่ะ <laughs> อำเภอกันทะลักนั่นแหละแต่ว่าจากบ้านหยัง
ถามว่าธรรมดามันถึงเดียว
ตำบลเสาธงชัยนะครับ
ยังไงอยู่ขาเดียวมันไกลๆนะเขาถึงว่าหูทาง มันก็ไก่เลยนะมันก็ไก่เลยได้ทางตรงดีเลยแม่นครับ
บ้านบ้านหยังครับพี่นี่
บ้านหัวทด
บ้านหัวทด
อ้อมมาน้ำทนนะครับ
บ้านหัวทดนะครับ ตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทะลัก จังหวัดศรีสะเกษ
แต่ผมความคือผมผมว่าพูน
เบิ่งที่ล่ะการเกษตรเรา บอกให้เราเอาหาซิบอยู่ครับเราว่ามันใหญ่ปวดแล้ววะ <laughs> ครับ เนี่ย
หมายหมายเลขบัตรพร้อม
นี่นะครับ
ของ
งามอยู่ครับรถงามอยู่นะครับ
ก็ต้องเป็นเจ้าตัว
ราคาเดี๋ยวเพิ่นบ่ทันได้แจ้งมาอยู่นะครับ ลองเดาๆมาเบิ่งครับว่าสิได้เท่าใดนะครับ
ตัวเอง อันนี้ก็ลิสซิ่งคือเก่าบ่
ถ้าให้เซลกาเดาก็ อยู่ใต้สี่อยู่ดอกนะครับ แต่ว่าจักสิได้ไต่เท่าใด นะครับ ประมาณการซื่อๆ ครับเอาเดี๋ยวสิแจ้งให้ ฟังคลิปต่อไปนะครับ ว่าได้เท่าใดนะครับ คลิปนี้เสียไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับพ้อกันใหม่นะครับส่งรถอยู่ขอว่างเดี๋ยวเพิ่นเขามาเลือกรถอยู่ของเซลอุ่มนะครับ คลิปหน้านะครับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ